แค่มวยปุ๊บยกมือไหว้ก็เป็นอาวุธได้แล้วครับ
อ๋อเหรอคะว้ายนั่นไงเห็นว่าค่ะ
ต่อยกับแชมป์ลองดู
ค่ะ
ชก
โอ้เขาชกท้องหนูอ่ะ
no no no
โอ้ you ก็พูดได้ดิ
no no
you ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่า
I'm not okay อ่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับลุยตามหนังและลูกปั่นนัชยาสงวนสุขนะคะวันนี้เรามาลุยตามหนังเรื่องอีติ๋มตายแน่ เป็นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ที่เป็นเรื่องราวของนักมวยที่มาตกหลุมรักนักท่องเที่ยวคุณผู้ชมเราจะมีฉากอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ
โรเกตอีโรเป็นเลยโอ้โหเป็นยังไงครับตองอูยังลุกขึ้นมาได้ครับตองอูสืบเท้าเดินเข้าไปหาร้อยก็ไปจนได้ครับจระเข้ฟาดหางโอ้เข้าไปแบ็คคิกครับมึนครับตอนนี้ตองอูยังมึนอยู่พยายามจะลุกขึ้นมาเขาลุกขึ้นมาได้แดงเข้าไปอีกแดงเข้าไปแดงเข้าไป อนุบาลถวายแหวน
คุณผู้ชมคะจากฉากของเรื่องนะคะที่พระเอกของภาพยนตร์เรื่องอีติ๋มตายแน่เขาเป็นนักมวยคุณผู้ชมเราก็เลยอยากจะมาเรียนเชิงมวยกันบ้างนะคะวันนี้เรามาอยู่ที่ค่ายสอสุวรรณารันมาเจอกับครูกันนะคะครูกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูค่ะหนูอยากแบบมีเชิงมวยกับเขาบ้างค่ะสำหรับปั่นนี้พอจะได้ไหมคะครู
อ๋อ ก็หุ่นนี้ก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ได้ครับ
พอได้คือพอโดนต่อยแล้วล้มลงไปได้เลยใช่ไหมครู
ไม่ครับไม่ครับถ้าต้องมาเรียนเรียนเรียนก่อนตรงนี้ครับ
อ๋อสำหรับ
ต้องมาเรียนก่อนครับ
สำหรับค่ายของครูคือส่วนใหญ่จะเห็นแบบฝรั่งมาเยอะทำไมคนที่เป็นต่างชาติเขาถึงสนใจมวยไทยคะครูคะ
ครับ มวยไทยมันแตกไปหมดทั่วโลกแล้วครับตอนนี้ฝรั่งเขาจะเรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีลูกศิษย์ที่แบบปั้นจนกลายเป็นแบบระดับแบบแชมป์มีไหมคะครู
มีครับอัลลานี่ครับต่อยไทยไฟท์มาเดือนที่ผ่านมานะครับ
อ่ะ อ๋อ
แล้ววันที่ห้าจะไปต่อย
ค่ะ
ลุมพินี
ฉะนั้นหนูต้องมีวิชามวยไว้สักหน่อยจะดี
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้วันนี้เราก็เลยจะได้มาเรียนมวยกับครู
แค่แค่มวยปุ๊บยกมือไหว้ก็เป็นอาวุธได้แล้วครับ
อ๋อเหรอคะว้ายว้ายนั่นไงเห็นว่า ครูไม่ธรรมดาฉันบอกเลย ครูค่ะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมจะลุยมากคือไปเจอแชมป์เลยไหมคะครู
อุ้ยใจเย็นก่อนเราต้องเป็นก่อนนะต้องเป็นก่อนอ่าต้องเป็นก่อน
อ๋อต้องเป็นมวยก่อนเนาะครูค่ะแล้วเราเริ่มจากอะไร
ถ้าไปเจอเขาเดี๋ยวมีล้มมีล้ม
เราเราต้องเริ่มจากอะไรคะครูเป็นเบสิกพื้นฐานก่อน
basic คืออ้าวจดมวยนะครับถนัดข้างไหนครับ
ข้างขวาค่ะครูค่ะ
ข้างขวาอ่ายืนข้างขวายืนอย่างเงี้ย
อย่างนี้อ่ะ
อ่าใช่ step คือเราสืบเท้าสืบเท้านะเท้านำเท้าตาม
สืบเท้านี่ต้องไปที่กองปราบไหมครูสืบเท้าอ๋อคนละสืบเนาะโอเคโทษที
จะถึงนักมวยไหมนี่จะถึงนักมวยไหมนี่
ไม่น่าจะถึงน่าจะครูก่อนนะคะ
เอาเลยสืบเท้าตามเท้าตามเนี่ยก็ถอย ต่อย อ่าสุดแขนเย็บต่อยอ่า ตามองไปหมัดอ่า หนึ่งสองสามสี่อ่าก้าวมาอ่าศอกตัด งัด อ่าตัด อ่าได้แล้วได้แล้วเอาถอยไปอีกถอยไปอีกสืบถอย
ครูทำไมมันเหนื่อยจังอะยังไม่ทันทำอะไรเลย
สืบถอยเอาเหลือเข่าเหลือเข่าที่เหลือเข่า ปั๊บอ่าตามองเป้าหมายปังไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งปังเข่า ปึ๊บเข่า เข่าขวา ปึ้งศอกตัดศอกงัด ศอกงัด เข่า เออปั๊บบังให้ทันปั๊บบังให้ทัน ไป ปัง ปังติเตะปึ้ง ปึ้งระวังทัน ตามมองข้างหน้า ปัง ปังต่อยปั๊บศอกตัด ศอกงัด
โอ๊ย
ศอกงัด ศอก ศอกเข่า
เหนื่อยอะ ทำไมต้องให้เราเหนื่อยขนาดนี้ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราต้องขอต้อนรับแชมป์ค่ะ
นี่คืออัมราเนโสสุวรรณรันนะครับ
อ่า
ชกไทยไฟเดือนที่ผ่านมานะครับจะไปต่อยที่ลุมพินีต่อยลุมพินีด้วยนะครับ
แชมป์มาหลายเวทียังคะครู
หลายเวทีแล้วครับ
ค่ะ
ต่อยกับแชมป์ลองดู
ค่ะ
ได้ไม่ได้มีโอกาสขึ้นมาง่ายๆ
โอ้ใช่คุณผู้ชมเขาไม่ได้เจอกันง่ายๆนะระดับแชมป์เนี่ย
ไม่ได้มีโอกาสง่ายๆนะครับ
Sorry where are you from?
Uh, I'm from Algeria.
Algeria นะคะเขามาจาก Algeria เอ่อ Why do you like Thai boxing?
So I like Thai boxing. I I have been practice for almost uh, ten years now.
โอ้
So I like it. I like the fighting and
อือฮึ อ่าฮะ
<laughs> yeah, it's amazing.
อ่าฮะเขามีประสบการณ์มาเป็นสิบปีนะคุณผู้ชมนี่
ครับ
เดี๋ยวลองดูเลยว่าวันนี้ใครจะร่วงทายง่ายๆเลย
ต่อยมาหกสิบเจ็ดสิบไฟต์แล้ว
อันนี้เหรอคะมีมีน็อกบ้างไหมคะครู
ครับ มี
น็อกหมายถึงน็อกคาเวทีไง
น็อกน็อก น็อกเขา
น็อกเข่าคาเวทีไปลองดูกันว่าอาวุธเด็ดของเขาแล้วก็จะมีท่าอะไรหรือว่ามีทริคเด็ดๆสอนนัชยาเผื่อนัชยาจะมีเชิงมวยขึ้นมาบ้างค่ะไปเริ่มเลย
ใช่ใช่ แบบเบาๆ
บอบครูเขาพยายามที่จะบอกว่า
และณบัดนี้ ไหนๆมาทั้งทีแล้ว Ladies and Gentlemen ถ้าท่านอยากชมสถานฟ้า ชกสักแมตช์หนึ่ง ชงเสียงปรบมือต้อนรับส่งเชียร์เชียร์กันหน่อย
อ่าเข้ามาเข้ามา
เชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาไหน
เข้ามาเข้ามา ชก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยังไม่ต่อยกันเลย
ตามอง ต่อยเลยต่อยเลยเออต่อยเลยเตะด้วยเตะเตะเอ้ยเอ้ย
ไปยังไง เฮ้ย
เอาเอา เอาอีกเอาอีกเย็บข้างซ้ายเย็บข้างซ้าย เย็บข้างซ้ายต่อยข้างขวา เตะ เตะเลย ชก
Don't kill me นะ Don't kill me นะว้าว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 
ทำได้ไหมทำได้ทำไปทำได้ทำไป เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยชกท้องอ่ะ โอ้เขาชกท้องหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่
no no no
โอ้ you ก็พูดได้ดิ
no no
you ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่า
I'm not okay อ่ะ
อ่าชก เอา ออกไปเลย
กลัวเขาเจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บทำไม่เจ็บอ่าเตะเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตะ ยกบังยังไงยกบังยังไง ยกยกบังยังไง
คุณผู้ชมค่ะนี่คือส่วนหนึ่งของพี่ๆนะคะที่เป็นนักมวยที่ค่ายของครูกันนะคะอยากให้ครูกันฝากค่ายนิดนึงค่ะ
ผมก็ขอฝากค่ายมวยส.สุวรรณรันไว้ให้ทุกคนได้ดูได้ชมผลงานที่ส่งออกไปครับ
ค่ะ ค่ะและอย่างนึงคือฝากให้กำลังใจพี่อัมรานีด้วยเพราะเดี๋ยวเขาจะมีไฟขึ้นชกเนอะให้ครูฝากไฟนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ อัมราเนี่ยจะมีไฟชกที่ลุมพินีนะครับขอฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันที่ห้าที่ลุมพินีนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมคุณเนี่ยแหละค่ะต้องขอบคุณหนังเรื่องอีติ๋มตายแน่นะคะที่ทำให้ลุยตามหนังได้มาลุยตามในวันนี้และใครอยากติดตามรายการลุยตามหนังติดตามได้ทาง True four U ช่อง ยี่สิบสี่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีสำหรับวันนี้ลูกปัดและทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ย
หุย หุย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 ต่อยต่อยครูต่อยครู
อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย